ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ หลังจากอัปเดตล่าสุดคือมันมีอีเวนต์ใหม่ที่น่าจับตามองมาก ซึ่งคืออีเวนต์นี้ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richman Shop เลยนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะ เคลียร์ดันแบบ เป็นชั้นๆชั้นๆไปอะครับ เอาตัวรอดไป แต่ความพิเศษของมันอะคือมันได้รางวัลใช่ไหมได้รางวัลอย่างเมื่อกี้อย่างอัปเดตแล้วแบบเอ้ยเชื่อผมรู้สึกว่าแม่งน่าสนใจมากทำให้เราอยากกลับมาเล่นได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยคือก็ประมาณราวๆเดือนหนึ่งปะ เออราวๆเดือนหนึ่งก็เคลียร์ทั้งหมดเนี่ย สิบห้าชั้นผมไม่แน่ใจว่ามันสิบห้าชั้นหรือว่าไงตันสุดอันนี้สำหรับ weekly reward นะครับก็จะได้ของรางวัลนี้ด้วยตรงนี้ในการเคลียร์และทีเนี้ยไอตอนเคลียร์มันจะมีอันนี้ครับมันคือ skill อันเนี้ย คือเราจะได้ใช้ skill พวกนี้นะ แล้วก็บวก damage ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแล้วแต่ของมันเนี่ย คือแบบว่าเราเขาบังคับเราใช้ skill นี้ในการเข้าไปคือเรา วิธีมาตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมี quest พามาให้ทำอย่างนี้เนาะ ที่พิเศษกว่านั้นคือ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไปพร้อมผมเลยผมลองเล่นไปรอบนึงแล้ว เราจะไม่มีของไม่มีอะไรเลยเว้ยเราแค่แบบว่าไต่ไต่มันไป เนี่ย ปึ๊บปึ๊บยาปั๊มไม่ได้ด้วยนะ เราไต่เหมือนด้วยความสามารถเราเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะเรียกไงอ่ะดูนะ อ่ะปั่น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 ทุบอืมอืมอืมโอเค นี้พอแตกหมดปุ๊บอ่ะพอแตกหมดมันจะมีกล่องนี้มาเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไร item อะไรอันเนี้ย บวกทอร์นาโดอ๋อเวลาวิ่งอะไรเงี้ยอันนี้ทำให้ไอ้ค้อนนั้น slow แล้วก็ อะไรต่างๆส่วนอันนี้ทำอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรอ่ะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในนี้ heal อ๋อ redstone heal อ๋อมันสามารถ heal ได้เหรอ อ่ะผม ผมเลือกอะไรก่อนดีนะ ผมเลือกนี้ก่อนละกันอ่ะผมเลือกอันนี้ แล้วมันก็ให้เก็บเป็น item ม่วงโหจ้าบจัด ใส่แล้วอย่างเท่เหมือนไต่ไปเรื่อยๆครับเหมือนเพื่อความสนุกเลยอันเนี้ยแบบว่าไต่ไป โหเนี่ยเดี๋ยวความอันตรายคือมันนี่เว้ย นี่เว้ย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  <laughs> แล้วเราฮิวไม่ได้ตายห่าแล้ว โหโห โหโห เราต้องเดินเราต้องเดินพอกดเราต้องเดินอ๋อก็ก็ไม่ยากไม่ยากอันนี้ผมเล่นพร้อมคนดูเลยเนี่ยอันนี้ปั่นแล้วดึงเข้าส่วนนี้ทำอะไรอ่ะ ไอ้ skill ที่เราใช้อ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกอันนี้แล้วกัน ทุกคนจะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้ อ๋อไอ้ coin เหรอ coin รางวัลเอาไปซื้ออะไรแน่เลย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ผมไม่ได้อ่านก่อนเข้ามาด้วย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ เป็นอัปเดตใหม่ที่แบบว่า ผมก็รู้พร้อมคนดูเลยเนี่ย เข้ามาปุ๊บ เอากดกดมาเอาอันมันอัปเดตใหม่นี่หว่า นี่ปันปันโอเค วิมันให้เอาออกแล้วเหรอ โอเคเราได้อะไรอันนี้ Ward of the Berserker เป็น Critical บวก Attack Speed กับอันนี้ทำอะไร อ๋อ หัวแล้วมีแล้ว อันนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วเรื่องอันนี้เสร็จปุ๊บ ใส่ไป ใส่ อ่า ไม่ไม่ มันยังมีทางนู้นอยู่ มันยังมีทางนู้นอยู่ เราไม่ต้องรีบไป นี่ มันยังมีตรงนี้อยู่ เออ นี่นี่นี่ ไหนไหนไหน Ward of the Berserker อ๋อ บวกคีโอเค เอาดิ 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 นี่เป็นไง เปิดกล่องได้อะไร หุ้ย อันนี้ไม่เคยเห็น เอามาใส่หน่อย <laughs> เอามาใส่หน่อยไหนใส่สิ อ๋อ ปั่น ปั่นเป็นพายุเหมือนกัน อ๋อ มันมีเสื้อปั่นเป็นพายุด้วยเหรอ เฮ้ย ที่ใช้ ที่ใช้อะไรปั่นเป็นพายุวะ อ๋อ เสื้อ เออ ใช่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  เคยมีแล้ว ผมลืม ผมลืม บื้อจัดเลย <laughs> โอเค มันมีแค่นี้เนาะ ปั่นเป็นพายุ วิ่งเป็นพายุ เออ วิ่งเป็นพายุนี่ได้จากอะไร ได้จากหัวนะ เออ เดี๋ยวผมไปหาหัวที่วิ่งเป็นพายุดีกว่า น่าสนใจกว่า ไปหาฟาร์ม แล้วไงต่อ อ๋อ continue ไปได้